เวลาขอสินเชื่อครับมันจะมีสองเรื่องที่แบบไม่ค่อยชอบเลยนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือระยะเวลาครับเขาเนี่ยใช้เวลาในการพิจารณาเนี่ยนานมากเลยครับและหลายๆครั้งเนี่ยเราก็รอเนาะด้วยความหวังแต่ผลปรากฏว่ายังไงล่ะไม่ผ่านเหมือนเดิมใช่ไหมครับกับเรื่องที่สองเลยนะครับก็คือในเรื่องของเอกสารครับการจะสมัครสินเชื่อแต่ละทีเนี่ยเอกสารเนี่ยโอ้โหยุบยิบยุบยิบมากครับไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน statement แต่ว่าเราส่งไปหมดแล้วเนี่ยผลออกมาเป็นยังไงครับไม่ผ่านเหมือนเดิมใช่ไหมครับเป็นสองเรื่องเลยครับที่เวลาขอสินเชื่อเนี่ยไม่ค่อยชอบเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกประมาณนี้นะครับตัวสินเชื่อที่ผมจะแนะนำในวันนี้น่าจะตอบโจทย์ครับเพราะทั้งเขาเนี่ยเคลมนะครับว่าเขาเนี่ยจะทราบผลอนุมัติเนี่ยภายในแค่สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับหลังจากที่เราทางเราเนี่ยทำการสมัครแล้วก็ส่งเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับและในส่วนของเอกสารนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นลูกค้าประจำเขานะครับเอกสารเราเนี่ยไม่ต้องส่งเลยครับส่งเนี่ยแบบศูนย์แผ่นเลยเนี่ยโนเอกสารจริงๆนะครับนับว่าเป็นสินเชื่อที่ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ฉับไวนะครับในส่วนนะครับของการผ่อนชำระนะครับเขายังมีโปรโมชั่นอีกนะครับที่เขาเนี่ยให้ผ่อนแค่สิบบาทต่อยอดกู้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนั่นหมายความว่านะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกู้ออกมา สองหมื่น บาทเนี่ยค่างวดที่เราจะผ่อนในแต่ละเดือนต่ำที่สุดเนี่ยอยู่แค่ยี่สิบบาทเองนะครับเพราะว่าเขาผ่อนเนี่ยเดือนละสิบบาทนั่นเองครับ แต่นี่ก็จะเป็นเพียงยอดต่ำสุดนะครับผมเนี่ยได้ทำตารางนี้ออกมานะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายเนาะแล้ววงเงินนะครับหรือว่ารายได้ต่อเดือนของเราเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น บาทวงเงินในการอนุมัติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น บาทนะครับถ้าเกิดว่าถ้าเราเนี่ยเลือกผ่อนชำระแบบหกสิบเดือนนะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนและค่างวดที่เราจะต้องผ่อนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับค่างวดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราเลือกว่าจะผ่อนแบบยี่สิบสี่เดือนสี่สิบแปดเดือนหรือว่าหกสิบเดือนนะครับจำนวนงวดเนี่ยยิ่งเยอะนะครับทำให้ค่าผ่อนในแต่ละเดือนเนี่ยยิ่งลดลงนั่นเองครับเห็นสีประมาณนี้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะพอสังเกตได้นะครับว่าตัวสินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อของธนาคารกสิกรไทยครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับในส่วนของช่องทางการสมัครนะครับหลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่สองช่องทางครับช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสมัครผ่านทางแอปพลิเคชันของ K Plus ธนาคารกสิกรนั่นเองนะครับโดยถ้าเกิดว่าทางเราครับสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ผ่านทางแอป K Plus นะครับสิ่งที่เราได้มาเลยเนี่ยก็คือทางเราเนี่ยไม่ต้องส่งเอกสารเลยครับก็จะตามนี้เลยนะครับ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างถ้าจะสมัครสินเชื่อเงินด่วน Express Loan ผ่าน K Plus ไม่ต้องใช้เอกสารใดๆในการสมัครสินเชื่อเงินด่วน Express Loan เงินก้อนทันใจผ่านทาง K Plus เลยโดยสิทธิประโยชน์นี้สำหรับผู้สมัครที่มีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรตั้งแต่เจ็ดเดือนขึ้นไปหรือผู้ที่เดินบัญชีกับธนาคารกสิกรสม่ำเสมอติดต่อกันอย่างน้อยเจ็ดเดือนขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นอาชีพค้าขายเนาะเดินบัญชีกับกสิกรมากกว่า เจ็ด เดือน หรือว่าเราเนี่ยเป็นพนักงานเดือนที่รับเงินเดือนเนี่ยผ่านบัญชีกสิกรมากกว่า เจ็ด เดือน ก็ไม่ต้องส่งเอกสารอะไรเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ถึง เจ็ด เดือนนะครับยังคงต้องส่งเอกสารอยู่ครับ ซึ่งเอกสารเนี่ยสามารถอัปโหลดผ่านทางแอป K PLUS ได้เลยนะครับหรือว่าเราเนี่ยจะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ธนาคารโดยตรงก็ได้นะครับ ในส่วนของเอกสารนะครับก็จะมีดังนี้เลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับจะเป็นเอกสารแสดงตัวตนเรานะครับ จะใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน หรือว่าบัตรข้าราชการ หรือว่าใบขับขี่นะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นเอกสารรายได้แล้วครับ ในกรณีที่เราเนี่ยเป็นพนักงานประจำก็จะใช้ในส่วนของสลิปเงินเดือน หรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ แต่ในกรณีนะครับที่เราเนี่ยประกอบอาชีพค้าขาย หรือว่าอาชีพอิสระ ก็ใช้เป็นในส่วนของ statement ย้อนหลัง หก เดือนแทนครับสำหรับคุณสมบัตินะครับของผู้ที่สามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ จุดแรกเลยนะครับทางเราเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง หกสิบ ปีบริบูรณ์ครับ จุดที่สองเลยนะครับรายได้ต่อเดือนของเราเนี่ยจะต้องมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับทั้งในกรณีที่เราเนี่ยเป็นพนักงานประจำและกรณีที่เราเนี่ยค้าขายนะครับก็คือมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับจุดต่อมาเลยนะครับในกรณีที่เราเนี่ยเป็นพนักงานประจำเราจะต้องมีอายุงานเนี่ยมากกว่า หก เดือนครับแต่ในกรณีนะครับที่เราเนี่ยทำอาชีพค้าขายครับเราจะต้องขายของเนี่ยมาไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปีครับถึงจะสามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะครับก็จะแยกตามประเภทของผู้สมัคร และก็วงเงินที่ได้รับอนุมัตินะครับในกรณีครับที่เราเนี่ยได้รับวงเงินอนุมัติมากกว่า สามแสน บาทนะครับและเราเนี่ยเป็นพนักงานประจำที่ได้รับเงินเดือนเนี่ยผ่านทางบัญชีกสิกรไทยนะครับอัตราดอกเบี้ยที่เราได้รับเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นพนักงานทั่วไปรับเงินเดือนผ่านทางบัญชีธนาคารอื่นนะครับดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นอาชีพอิสระหรือว่าค้าขายนะครับดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ยเนี่ยก็จะลดหลั่นลงมาเนี่ยตามตารางนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากที่จะผ่อนระยะเวลานานๆนะครับวงเงินที่เราจะได้รับรับอนุมัติเนี่ยอาจจะต้องสูงนิดนึงนะครับก็คือเกิน สองหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยเราสามารถเลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ เดือนครับแต่ถ้าวงเงินนะครับต่ำกว่า สองหมื่น บาทเนี่ยเราสามารถเลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุดเนี่ยแค่ ยี่สิบสี่ เดือนเท่านั้นนะครับในส่วนของวิธีการสมัครนะครับเราเนี่ยจะสมัครผ่านทางแอปพลิเคชันของ K PLUS ได้เลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้เราเนี่ยกดไปที่ K PLUS ได้เลยนะครับและให้เราเนี่ยกดที่เมนูสินเชื่อและเลือกสินเชื่อเงินด่วน Express Loan ครับ หลังจากที่เรากดไปแล้วนะครับจะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลนะครับและสมัครบริการ เอ็น ดี ไอ ดี ยืนยันตัวตนครับ หลังจากนั้นนะครับจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับให้เราเนี่ยกดยินยอมเผยแพร่ข้อมูลเครดิตบูโรครับพอกดยินยอมเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเขาเนี่ยจะสรุปวงเงินเบื้องต้นของเรานะครับมาก่อนนะครับและให้เราเนี่ยอัปโหลดเอกสารเนี่ยไปให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราเนี่ยส่งเอกสารเรียบร้อยเนี่ยก็จะโชว์หน้าจอประมาณนี้นะครับให้เราเนี่ยรอฟังผลประมาณ สิบห้า นาทีเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนผลอนุมัติแล้วนะครับว่าเราเนี่ยได้รับอนุมัติเนี่ยที่วงเงินเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยนะครับจุดแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นลูกค้าของธนาคารกสิกรไทยอยู่แล้วนะครับค่อนข้างสะดวกแล้วก็รวดเร็วเลยครับก็คือเราเนี่ยไม่ต้องส่งเอกสารสักใบเดียวเลยครับก็สามารถสมัครและก็รู้ผลอนุมัติเนี่ยเร็วด้วยนะครับแค่ สิบห้า นาทีแค่นั้นเองนะครับค่อนข้างรวดเร็วเลยครับและเราเนี่ยก็ยังเลือกผ่อนชำระนะครับได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เดือนเลยนะครับระยะเวลาการผ่อนชำระเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราก็สามารถเลือกได้เนาะตั้งแต่ สิบสอง เดือนจนถึง หกสิบ เดือน แล้วก็แล้วแต่วงเงินของเราด้วยนะครับวงเงินที่ได้รับอนุมัตินะครับสูงสุดเนี่ยมันจะไม่เกิน ห้า เท่าของรายรับเรานะครับซึ่งก็เป็น standard ของตัวสินเชื่อทั่วไปอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็นับว่าเป็นสินเชื่อหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองสมัครดูนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นลูกค้าของกสิกรไทยอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยเป็นลูกค้าของธนาคารอื่นจะไม่สามารถสมัครได้นะครับสามารถสมัครได้เช่นกันนะครับแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะต้องนำส่งเอกสารเนี่ยที่จุกจิกนิดนึงครับเพราะว่าในนี้เขา support นะครับในส่วนของลูกค้าประจำเขาเขาอำนวยความสะดวกในเรื่องของลูกค้าของเขานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมาจากธนาคารอื่นเนี่ยสามารถสมัครได้เช่นกันครับแต่ว่าต้องส่งเอกสารเท่านั้นเองนะครับ ครับผมถ้าเกิดเพื่อนคนไหนนะครับได้ลองสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากติดต่อสอบถาม สามารถทักแชทมาคุยส่วนตัวกับผมได้นะครับหรือสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวทางผมเนี่ยจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ครับและนอกจากคลิปคลิปนี้แล้วนะครับทั้งผมเนี่ยได้มีการรีวิวสินเชื่อที่น่าสนใจ แล้วก็แชร์เทคนิคการเงินเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับโดยคลิปวิดีโอเนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับ